TopMent Thailand สวัสดีค่ะ ฝรั่ง งงแล้วจ้า อยู่ไทยมา สาม ปี เจอเรื่องแปลกทุกวัน ล่าสุดแวะปั๊มน้ำมัน นึกว่าเข้าไปเดินเล่นอยู่ในสวนสนุก เมืองไทยของเรามีเรื่องให้ชาวต่างชาติได้เซอร์ไพรส์อยู่ตลอดเวลา ไม่ว่าจะเป็นเรื่องที่เกี่ยวกับตัวของคนไทยเอง เรื่องของอาหาร เรื่องของสถานที่ท่องเที่ยว หรือแม้แต่เรื่องของปั๊มน้ำมัน ที่ไม่ว่าประเทศไหนๆในโลกนี้ก็มีเหมือนๆกันแต่ปั๊มน้ำมันของไทยก็ยังทำให้ชาวต่างชาติทึ่งได้เหมือนกัน เพราะว่าที่ผ่านมาก็มีชาวต่างชาติหลายคนโดยเฉพาะจากประเทศเพื่อนบ้าน ได้มาเที่ยวเมืองไทยและถ่ายคลิปปั๊มน้ำมันของเมืองไทย ไปบอกต่อกับเพื่อนๆของพวกเขาว่า ปั๊มน้ำมันบ้านเรานั้นเวอร์วังอลังการมาก ไม่ใช่แค่ปั๊มน้ำมันธรรมดาธรรมดา แต่เป็นยิ่งกว่าปั๊มน้ำมันไปแล้ว เพราะนอกจากจะขายน้ำมันแล้ว ก็ยังมีสิ่งอำนวยความสะดวกอื่นๆอยู่เต็มไปหมดทั้งร้านสะดวกซื้อ ร้านกาแฟ ร้านอาหารฟาสต์ฟู้ด ร้านขายของฝาก ร้านขายเสื้อผ้า เรียกได้ว่าอยากได้อะไร ขอแค่ไปแวะที่ปั๊ม ก็มีครบจบในที่เดียว อย่างเช่นในคลิปต้นเรื่องของคลิปนี้ เป็นคลิปของหนุ่มเยอรมันที่ชื่อว่าเดวิด หนุ่มเยอรมันคนนี้เข้ามาอยู่เมืองไทยได้สามปีแล้ว นานจนเขาเองก็คิดว่า ตัวเขานั้นน่าจะเห็นอะไรต่อมีอะไรในเมืองไทยมาหมดทุกอย่างแล้วแต่ปรากฏว่ามันไม่ใช่แบบนั้น เพราะว่าล่าสุดเขาได้ไปเจอกับสถานที่ที่ทำให้เขาต้องอึ้งอีกแล้ว ซึ่งเขาได้ถ่ายเป็นคลิปและโพสต์เอาไว้ในช่อง TikTok น้องเดวิด ตั้งแต่วันที่ สิบสอง มกราคมที่ผ่านมา และจนถึงตอนที่ทำคลิปนี้ ก็มีการรับชมจากทั่วโลกไปแล้วมากกว่า สาม ล้านวิว ในคลิปนั้น หนุ่มเดวิดได้ยืนถ่ายเซลฟี่ตัวเองอยู่ในสถานที่แห่งหนึ่งพร้อมกับพูดว่า เขาแค่ต้องการจะแวะเข้าห้องน้ำในปั๊มน้ำมันเฉยๆเขาก็เลยเลี้ยวเข้ามาในปั๊มน้ำมัน และก็ต้องมาเจอกับอะไรที่คาดไม่ถึง จากนั้นหนุ่มเดวิดก็แพนกล้องให้เราได้เห็นบรรยากาศรอบๆตัวเขา ซึ่งเต็มไปด้วยอาคารหลากสีสัน และประดับประดาเอาไว้ด้วยไฟที่สว่างไสวดูสวยงามมาก และเมื่อมองผ่านๆแล้วราวกับว่า ตัวหนุ่มเดวิดกำลังยืนอยู่กลางสวนสนุกยังไงอย่างนั้นเลย ซึ่งในระหว่างที่หนุ่มเดวิดแพนกล้องอยู่นั้น เขาก็พูดด้วยว่า อะไรกันเนี่ยนี่มันปั๊มน้ำมันนะ ปั๊มน้ำมันธรรมดาธรรมดาเลยนะ และดูห้องน้ำนะ Rainbow Toilet อะไรของประเทศไทยครับเนี่ย ทุกวันนี้ก็อยู่ประเทศไทยมาสามปีแล้ว แต่ก็ยังได้เจอกับอะไรใหม่ๆทุกวันเลยครับ งงจ้า โดยปั๊มน้ำมันที่หนุ่มเดวิดไปแวะมานั้น มีเพื่อนๆชาวไทยมาเม้นบอกกันว่า ที่นั่นคือปั๊มเอสโซเข้าท่า บ้านบึง จังหวัดชลบุรี พร้อมทั้งบอกด้วยว่า ปั๊มนี้อลังการงานสร้างมาก ใครที่แวะเข้าไป เหมือนได้หลุดเข้าไปอยู่ในดินแดนมหัศจรรย์กันเลยทีเดียว และข้อมูลจากเพจของทางปั๊ม มีการระบุเอาไว้ว่า คริสต์มาสและปีใหม่นี้ เอสโซเข้าท่า บ้านบึง มอบความสุขให้คุณ พบกับเทศกาลประดับไฟ ไฟประดับหลากสีสันสวยงามตลอดแนวยาวมากกว่า หนึ่งแสน ดวง เนรมิตสัตว์นำโชคมาในรูปแบบของแสงไฟสวยงาม สีขาวทอง รับรองว่าได้ตื่นตาตื่นใจ ส่งท้ายปี สองพันยี่สิบสาม กับครอบครัวและเพื่อนๆแน่นอน และหลังจากที่หนุ่มเดวิดได้โพสต์คลิปนี้ไปแล้ว ก็มีเพื่อนๆชาวไทยเข้าไปคอมเมนต์ทั้งเรื่องเกี่ยวกับปั๊มน้ำมัน และเรื่องที่หนุ่มเดวิดพูดไทยได้แบบชัดแจ๋วแหววกันอย่างมากมาย ซึ่งแอดได้แปะลิงก์ต้นฉบับไว้ในรายละเอียดแล้วนะคะ และเช่นเคย แอดก็ได้รวบรวมความคิดเห็นจากคลิปนี้มาเล่าสู่กันฟังแล้ว ไปรับชมรับฟังกันได้เลยค่ะ ความคิดเห็นแรกนะคะ นี่ปั๊มน้ำมันหรือสถานที่ท่องเที่ยวกันแน่ ความคิดเห็นต่อมานะคะ โอ้โห นึกว่าเลี้ยวเข้าดิสนีย์แลนด์ ความคิดเห็นต่อมานะคะ เจอโลกในเทพนิยายแล้ว สวยมาก ความคิดเห็นต่อมานะคะ ปั๊มน้ำมันไทย เป็น community mall ย่อมๆนะจ๊ะ ความคิดเห็นต่อมานะคะ ไปครั้งหนึ่งตรึงใจมาก ข้างในห้องน้ำเหมือนคาเฟ่เลย ไปถ่ายรูปได้เลย ความคิดเห็นต่อมานะคะ ปั๊มนี้สวยจริง สีสัน colorful มาก ความคิดเห็นต่อมานะคะ เจอปั๊มนี้ครั้งแรก ยอมใจเจ้าของมาก ลงทุนสุดจริง ห้องน้ำติดแอร์จ้า มีโซฟาด้วย ความคิดเห็นต่อมานะคะ ปั๊มนี้อลังการทุก season ค่ะ จอดปุ๊บ เดินทั่ว ซื้อทุกอย่าง สวยเกิน ความคิดเห็นต่อมานะคะ เอสโซใช่ไหมคะ จะบอกว่าที่ตราดก็มีเหมือนกัน ความคิดเห็นต่อมานะคะ สาขาแรกคือที่ตราดครับ ที่นี่คือสาขาสอง ความคิดเห็นต่อมานะคะ ผมอยู่ไทยมาเกือบ สี่สิบ ปีแล้ว ก็เพิ่งจะเคยเห็นเหมือนกันครับ ความคิดเห็นต่อมานะคะ อยู่มาตั้งแต่เกิด ก็ไม่เคยเห็นปั๊มแบบนี้ ความคิดเห็นต่อมานะคะ ปั๊มเอสโซบ้านบึงใช่ไหมคะ ห้องน้ำติดแอร์เย็นกว่าแอร์ในรถอีกค่ะ ครั้งแรกเข้าไป หาห้องน้ำไม่เจอ ความคิดเห็นต่อมานะคะ อยู่ สาม ปี แต่จริตไทย สามร้อย ปีแล้วจ้า ความคิดเห็นต่อมานะคะ อยู่มา สาม ปียังไม่เข้าใจอีกหรอ รีบๆไปฉี่อย่าบ่นมาก ความคิดเห็นต่อมานะคะ ไม่ต้องตกใจ เข้าไปข้างในจะเจอซานต้าขัดส้วม ความคิดเห็นต่อมานะคะ ชอบตรงอะไรของประเทศไทยเนี่ย ความคิดเห็นต่อมานะคะ อยู่จนพูดได้ ยังจะไม่ชินอีก ความคิดเห็นต่อมานะคะ ประเทศไทยทำได้ทุกอย่างที่คนอื่นเขาไม่ทำกัน ความคิดเห็นต่อมานะคะ งงทำไม ไม่มีใครห้าม ไปฉี่เถอะค่ะ ความคิดเห็นต่อมานะคะ ภูมิใจที่ไทยทำให้ฝรั่งงง ความคิดเห็นต่อมานะคะ คนไทยเองก็หนึ่งวันเจอพันเหตุการณ์จ้า ความคิดเห็นต่อมานะคะ ที่ตราดก็มี เจ้าของเดียวกันป่าไม่รู้นะ เพราะว่าเหมือนกันเลย ความคิดเห็นต่อมานะคะ เคยแวะไปเจอเหมือนกัน จากจะเข้าห้องน้ำเคยได้รูปมาเต็มเครื่อง ความคิดเห็นต่อมานะคะ ดูแล้วนึกถึงตัวเองตอนไปเที่ยวยุโรป ห้องน้ำหายากมาก แถมยังต้องเสียตังค์อีกด้วย ความคิดเห็นต่อมานะคะ ยังดีนะ เรานั่งรถจากสนามบินไปโรงแรม ใช้เวลาเดินทาง สิบ ชั่วโมง หาปั๊มที่มีห้องน้ำไม่ได้เลย ต้องลงข้างทาง เพราะที่นี่คืออินเดีย ปั๊มบ้านเราคือสุดๆแล้ว ความคิดเห็นต่อมานะคะ อย่าว่าแต่นายเลย เราคนไทยก็ยังไม่เข้าใจมันเหมือนกัน ความคิดเห็นต่อมานะคะ ฟีลเหมือนมาเที่ยวสวนสนุก ความคิดเห็นต่อมานะคะ คนไทยเองก็ต้องเจออะไรแปลกๆทุกวันเหมือนกันครับ ความคิดเห็นต่อมานะคะ คนไทยแปลว่าอิสระ คนไทยแปลว่าหาทำไปเรื่อย ความคิดเห็นต่อมานะคะ เขาคงคิดการไกลมั้งครับ อีกหน่อยคนก็เอารถไปชาร์จไฟกัน รอชาร์จทีเป็นชั่วโมง เวลารอก็เข้าไปนั่งไปเดินเล่นร้านในปั๊ม เขาก็เลยต้องจัดให้สวยและพร้อมขายของแบบจัดเต็ม ความคิดเห็นต่อมานะคะ ไอ้เราก็นึกว่าดิสนีย์แลนด์ซะอีก ความคิดเห็นต่อมานะคะ ทนทนหน่อยก็แล้วกันนะ เดี๋ยวประเทศไทยก็โตแล้ว ความคิดเห็นต่อมานะคะ จริงค่ะ ตอนหนูไปครั้งแรก หนูก็หาห้องน้ำไม่เจอ ความคิดเห็นต่อมานะคะ ปั๊มเอสโซบ้านบึงคือที่สุดแล้ว ห้องน้ำเหมือนห้องนอน มีโทรทัศน์ให้ดู แอร์เย็นมาก ห้องน้ำสะอาดสุดๆ เราอยู่ระยอง เวลาไปส่งลูกที่มหาลัย เราแวะตลอด ความคิดเห็นต่อมานะคะ แพ้ฝรั่งที่พูดไทยได้ น่ารัก ความคิดเห็นต่อมานะคะ กำลังเลื่อนดูคลิปใน TikTok และมาเจอฝรั่งพูดภาษาไทยได้ชัดขนาดนี้ ผมก็งงสิครับ งงตรงที่ว่า ชาวต่างชาติสมัยนี้พูดภาษาไทยเก่งมากๆ ความคิดเห็นต่อมานะคะ พูดไทยเก่งมาก แต่ถ้าพูดเพราะๆกว่านี้ จะดีมากๆเลยนะ ความคิดเห็นต่อมานะคะ ทำไมต้องกู เปลี่ยนเป็นคำว่าผม จะหล่อขึ้นเยอะ ความคิดเห็นต่อมานะคะ เปลี่ยนคำสรรพนามจากกู เป็นผม จะดีมาก ความคิดเห็นต่อมานะคะ คุณพูดภาษาไทยชัดมากค่ะ ฟังรู้เรื่อง แต่คุณพูดไม่น่าฟังเลย ความคิดเห็นต่อมานะคะ คำว่ากู ใช้ได้ ถึงจะพูดกันทั่ว แต่จะดูไม่สุภาพ ต่างชาติอาจจะอยากพูดหรือใช้คำให้ใกล้เคียงเจ้าของภาษา ก็พอเข้าใจอยู่ ความคิดเห็นต่อมานะคะ สำเนียงชัดเกิน เหมือนเกิดที่ประเทศไทย ความคิดเห็นต่อมานะคะ นายเป็นคนไทยที่หน้าเหมือนฝรั่งเฉยๆ ความคิดเห็นต่อมานะคะ สิ่งที่คุณต้องเจอในทุกวันคือรอยยิ้ม ความคิดเห็นต่อมานะคะ ก็ปั๊มน้ำมันประเทศไทยเจริญและทันสมัยกว่าทุกประเทศไงคะ นี่แหละสุดยอดประเทศไทย ความคิดเห็นต่อมานะคะ เทรนด์ใหม่ในการเปลี่ยนที่ช้อปปิ้งค่ะ ความคิดเห็นต่อมานะคะ น่าเดินมาก วอนให้ปั๊มใกล้ๆฉันทำตามนะคะ ความคิดเห็นต่อมานะคะ ขอให้มีเรื่องตื่นเต้นและมีความสุขในทุกวันนะครับ ความคิดเห็นสุดท้ายนะคะ ขอบคุณปั๊มน้ำมันทั่วไทยครับ จบแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้ และถ้าหากในคลิปนี้มีการบรรยายที่ผิดพลาด อ่านออกเสียงผิด หรือมีข้อมูลที่ผิดพลาด และต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะคะ ซึ่งเพื่อนๆสามารถคอมเมนต์บอกข้อมูลเพิ่มเติม หรือเพื่อแก้ไขข้อมูลให้ถูกต้อง หรือบอกวิธีการอ่านออกเสียงที่ถูกต้องได้เลยค่ะ และพบกับเรื่องราวดีๆได้ใหม่ในคลิปต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ